1 hour later.
เอาละผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F d o f คนเดียวคนเดิมนั่นเองนะครับแหมผมเริ่มพูดสโลแกนตัวเองล้วนๆแล้วนะ <laughs> ปวดหัวแล้วเนี่ยโอเคตอนนี้ลงมาที่ River Town แล้วก็มีตี้ลงกับเราด้วยนะฮะมาดูกันซิว่าตี้นี้จะตึงมือหรือเปล่าจะให้ F d o f เนี่ยได้ตึงมือมากน้อยแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะอยู่ตึกฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับผมเราไม่มีระเบิดที่จะจั่วหน้าเขาด้วยนะฮะโอเคเขาอยู่คนเดียวหรือเปล่า เดี๋ยวผมบุกเลยแล้วกัน ผมบุกเลยแล้วกัน เขาน่าอยู่คนเดียวนะครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ผมไม่สนใจอะไรงั้นน่ะ ขอตึงๆ F ดอขอตึงๆ มาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะ ไม่ต้องกลัวนะฮะ ต้นเกมอย่างนี้ไม่มีแถบแน่นอนนะครับผม วิ่งลุยไปเลย ยังไง ลาดไปดิ เรียบร้อย นะฮะ เก็บไปหนึ่งแล้ว เก็บไปหนึ่งบัตโท F ดอขอตึงๆนะฮะ เอ้ยไม่โห CBR4 แหมมันจริงๆ เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อน เดี๋ยวมันอยู่ไหนกันแน่วะเนี่ย สลิงก็ไม่ขึ้น ผมปล่อยเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมดูก่อน มันน่าจะอยู่ข้างล่างนะ ผมไม่มั่นใจนะ ข้างล่างหรือข้างบนนี่แหละ แต่ผมว่ามันน่าจะอยู่ข้างล่างนะ เอ๊ะ ข้างล่างอ่ะ มันไม่ใช่ข้างบนเห็นปะนี่ไง มันเดินขึ้นมาแล้ว นี่ไง ผมบอกเลยว่าข้างล่างมันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว มาดียังไงเออจุกโอ้โหเจอจุกคิงว่ะ จุกคิง motherfucker ไปไหนจะเอานี่ไงโหจุกจุกอย่างเดียวเลยไม่สู้เลย ไม่สู้เลย ไม่สู้เลย มา ผมก็ไล่ล่าได้เหมือนกันนะครับผม คุณเป็น Survival จุกคิง ผมว่าเป็นฆาตกรนี่แหละมา โอเค ข้างหลังปล่อยมันไปครับเรายิงกันปล่อยมันไป ตอนนี้เราไปเก็บแท็บก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ผมเหมือนว่าจะมีอยู่ประมาณ1ตี้นะ เฮ้ย ผมเห็นแล้วอยู่ข้างบนหลังคานะครับ ใช้ sniper sniper มาดีก้าปะล่ะ โอ้โห sniper โดนไปเม็ดหนึ่งหลบเลยอะเอ้ย โอ้โห ตรงหน้าต่างนี้มา ล่วงไปดิ หัวแตกอะรู้จักอะหัวแตกอะ sniper sniper โอ้โห sniper โดนเม็ดเดียว <laughs> แม่งโดนเม็ดเดียวแม่งวิ่งอย่างเดียวเลยแม่งไม่กล้านะครับ คนเนี้ยเราดูได้เลยว่าเขาแบบไม่ได้เก่งมากมายนะครับ คือหาจุดยืนไม่ได้แล้วพอโดนเม็ดเดียวนี่คือวิ่งหนีหางจุดตุดแล้ว <laughs> โอ้โห โอเค เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนเลยเพราะว่า ไอตัวที่โดนยิงเนี่ยมันอยู่ไหนเท่านั้นเองอะผมหาไม่เจอโอเคมีคนโดดลงไปข้างล่างนะครับ อยู่ใต้ตีนผมนะครับ อ๋อนี่ไงเขา ชับบ้าเลยชุบกันอยู่นะครับเรียบร้อยไปที่1ตี้4ตัวพอดี F DROF รอไปรอไป วันนี้ผมพูดยังว่าผมจะมาเล่นปืนอะไรแต่เพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วเนาะนะครับวันนี้ผมมาเล่นเจ้าตัวปืนนะฮะM13 แหมปืนนี้ไม่เคยเล่นเลย <laughs> เล่นโคตรบ่อยนะ M13 fennec แล้วก็ AK นะครับช่วงนี้ผมเล่นแต่ meta นะขออภัยด้วยเพราะว่าผมต้องการที่จะ เก่งขึ้นนั่นเองนะแค่นี้เลยผมต้องการที่จะเก่งขึ้นผมเลยไม่อยากไป เล่นผมพูดง่ายผมยังเก่งไม่พอที่จะไปเล่นปืนนอก meta นะครับเจอแต่ตึงๆนะครับช่วงนี้ก็เลยเล่น meta ไปก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคนเล่นปืน meta เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับพวกมือใหม่ด้วยอะไรด้วยเขาเล่นแต่ปืน meta กันหมดแล้วครับน้อยคนนะครับที่จะเล่นปืนนอก meta นะครับ อย่างเราอย่างนี้ก็ สู้เขาไม่ไหวก็เลยต้องเล่นปืน meta นะครับแต่ว่าอนาคตมาแน่นอนรอผม แบบเข้ามือมากกว่านี้ก่อนนะแล้วผมก็จะมาเล่นปืน นอก meta ดูข้างหน้ามีตัว ไม่ต้องใส่ scope ก็ยิงได้มาดิมาดิมาดิยังไงเรียบร้อยไปแล้วจะวิ่งหนีไปไหนจ๊ะ ไม่ใส่ scope พี่ก็ยิงได้นะจ๊ะเรียบร้อยไปดิ นะครับไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะผมวิ่งไปดูแล้วกันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ให้เพื่อนๆดูไปแล้วกันสำหรับคนที่แบบอยากชนะหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบแนวทางการเล่นปืน meta ดูคือปืนนอก meta อย่างเงี้ยดูไปเพื่อความบันเทิงแต่ อย่างปืน meta อย่างเงี้ยก็ดูไปเพื่อแบบว่าเอาไปปรับใช้แล้วกันนะครับไปปรับใช้ว่ายิงยังไงให้นิ่งแต่งยังไงให้นิ่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็แต่งตามปกติเลยนะครับที่หลายๆคนเขาก็แต่งกันแต่ว่าวิธีคุมปืนนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยคุมยังไงให้นิ่งก็ลองเอาไปดูนะแต่ผมก็ยังไม่ได้นิ่งขนาดนั้นนะฮะมันยังมีสายมั่งแต่ว่า ก็ยิงได้ยังพอยิงได้อยู่นะครับไม่น่าเกลียดเท่าไหร่โอเคแต่ตอนนี้เนี่ยมีคนแล้วเมื่อกี้ผมยิงไปแล้วคนนึงนะครับ มันน่าจะเหลือเพื่อนเป็นคนนึงนะครับเน็ตกากด้วยพวกนี้ไม่ใช่เน็ตผมไม่ใช่เน็ตผมไม่ใช่เน็ตผมแล้วไม่ใช่เน็ตผมแล้ว ไม่ใช่มาดิน้องหมาไปดิครับหัวแตกไปดิ มาเก็บของก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะ มันมีเทคนิคหลายๆอย่างครับที่ทำให้เรายิงนิ่งนะครับก็ลอง ผมไม่รู้ผมจะอธิบายยังไงเหมือนกันนะ ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับเรื่องการยิงนิ่งเนี่ยผมก็ยังยิงนิ่งมากไม่ได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้แบบเอามาบอกนะครับเคล็ดลับเดี๋ยวเรามีคนอยู่ในโกดังนี้เรื่องอื่นช่างมันก่อนแล้วก็ยิงคนก่อนเลยแล้วกันสวัสดีครับยืนทำอะไรจ๊ะยืนทำอะไรจ๊ะเรียบร้อยดิติดอะไรติดอะไรเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งโอ้โห นะครับทั้งหมด10ตัวแล้วนะครับสุดยอดไปเลยนี่ยังไม่ทันไปไหนเลยอยู่แค่ริเวอร์กับไอ้ตรง เขาเรียกว่าอะไร เมืองอันนี้มันชื่อเมืองอะไรวะเนี่ย Flying Red ใช่ไหม นะโอ้โหกดไปแล้ว10ตัวแม่มันจริงๆนะครับแค่2เมืองนะเนี่ยปะโถ บอกเลยว่า River เนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะฮะคนโหดๆแล้วลงกันเยอะมากเลยนะครับ River Town เนี่ยแบบบางทีผมก็ตายบ่อยนะครับแบบ ลงมาบางทีก็เจอ 2-3 ตี้อย่างเงี้ย แล้วแบบตี้แบบวิ่งกันมันวิ่งกันที 4-5 คนอ่ะโอ้โหคือแบบ ตี้หนึ่ง4คนใช่ไหมแล้วแบบอีก2ตี้ก็มารวมด้วยกันอะไรเงี้ยโอ้โหมันนัวมากมันสนุกนะครับมันสนุกมากๆเลยนะครับแต่ต้องเล่น 1-4 นะผมชอบเล่น 1-4 มากกว่าโอเคมีรถมอเตอร์ไซค์มาตรงนี้ยังไงครับยังไงครับยังไงครับหวัดดีเรียบร้อยไปล่ะ ต้องชาร์จแล้วไหมล่ะชาร์จแล้วไหมล่ะชาร์จแล้วไหม ชาร์จแล้วไหมหวัดดีครับ คอแตกไปแล้วยังไงโอ้ยเรียบร้อยโอ้โหโดนรถระเบิดใส่อ่ะโอ้โหมันโดนแรงรถด้วยนะครับถ้าโดนแรงระเบิดอย่างเดียวเมื่อกี้ไม่ล้มหรอก นะฮะโดนแรงรถด้วยนะครับรถมอไซค์ข้างๆนะระเบิดใส่ นะฮะ ผมเนี่ยชอบเล่น 1-4 นะครับอย่างที่ผมบอกไป เมื่อกี้นะว่าเล่น 1-4 สนุกกว่าจริงๆนะหลังจากที่ผมเคยเล่นนะแล้วผมเคยพูดกับปากตัวเองว่าเล่น 1-4 ยากกว่าเล่นเป็นทีมเพราะว่าเล่นเป็นทีมเรามีเพื่อนแต่พอเล่นไปเล่นมาจริงๆอะผมไม่รู้นะผมว่าเล่น 1-4 อะง่ายกว่าเล่นเป็นทีมเยอะเลยครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปช่วยใครไม่ต้องแบ่งของใครนึกออกปะเราฆ่าเราก็เก็บคนเดียวเราหาจังหวะเล่นได้เราจะไปตรงไหนก็ได้ไม่ต้องรอเพื่อนไม่ต้องคอยเพื่อนเราอยากไปอัปเกรดตอนไหนก็ได้เราอยากไปเอารถตอนไหนก็ได้เราอยากจะขับรถไปไหนตอนไหนก็ได้ไม่ต้องรอเพื่อนไม่ต้องสมมติเพื่อนตายก็ไม่ต้องรอเพื่อนลงมาเก็บของอะไรอย่างเงี้ยคือแต่มันก็อยู่ที่เราด้วยครับว่าเราจะดูแลตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนะบางทีผมก็ตายนะครับลงมาก็ตายเลยก็มีนะครับแต่ว่า มันสนุกกว่าครับมันได้อิสระ มากกว่าไม่ต้องฟังใครไม่ต้องช่วยใครอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่า สนุกกว่าเยอะครับผมลองฝึกกันนะฮะ 1-4 นี่มันจริงๆนะ ถึงจะเจอคนโหดๆก็เถอะมันฝึกทุกอย่างแบบว่าสมมติว่าเจอหลายๆตี้ลุมหรือเจอ4คนลุมอย่างเงี้ยมันก็ฝึกว่าเอ้ย ให้เราหายตื่นเต้นเมื่อก่อนผมเคยเป็นนะแบบเหลือคนน้อยๆแล้วมือสั่นอะใครเคยเป็นบ้างลองคอมเมนต์มาฮะแบบมือสั่น กลัวแบบไม่มันไม่ได้กลัวมันสั่นแล้วมันยิงไม่ได้ผมเคยเป็นเดี๋ยวนี้ผมเลิกเป็นนานแล้วครับ ผมเลิกเป็นนานแล้วจริงๆนะเพราะว่าผมไม่ได้กลัวแล้วอ่ะคือผมชินแล้วกับการโดนลุมอะไรอย่างเงี้ยผมเลยไม่สั่นนะครับนี่ก็เป็นวิธีแก้นะ ใครเคยเป็นนี่ลองคอมเมนต์นะผมเคยเป็นบ่อยมากนะแบบเหลือ2คนสุดท้ายใจสั่นเชี่ยแม่ง เอ้ยยังไงเอ้ยเดี๋ยวข้างหน้ายังไงครับมัวแต่พูดยืนนิ่งๆก็ตายไปดิ นิ่งๆก็ตายไหมยิงนิ่งมากเลยนะโอ้โหการแต่งปืนนี้สุดยอดมากใครอยากรู้สูตรการแต่งปืนเนี่ยลองกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับผมก็ที่ผมเคยพูดไปแล้วนะมีผมเคยลงไว้ให้แล้วนะครับสูตรแต่งปืนนี่ไม่ใช่ไม่เคยลงนะเคยลงนะครับ โอเค ก็นั่นแหละฮะมันเป็นการฝึก หลายๆอย่างฮะผมก็เคยเป็นนะสมัยก่อนแบบโห2คน3คน มือสั่นงิกๆๆใจสั่นเต้นตุบๆๆๆๆเลยแบบ สั่นไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเล่น 1-4 บ่อยๆครับ ไม่เป็นแล้วนะไม่ว่าจะเล่นเกมไหนหรือว่าอะไรเงี้ยเล่นไปเล่น MP แล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเล่น MP วางระเบิดแล้วเหลือ2คนอย่างเงี้ยหรือแบบผมเหลือคนเดียวเขาเหลือหลายคนงี้ผมไม่กลัวแล้วนะคือมันหมดความตื่นเต้นไปแล้วนะครับมันจะสมาธิมันจะอยู่ที่มือมากกว่าอะไรเงี้ยมันจะ ไม่ตื่นเต้นแล้วนะฮะโอเคข้างหน้ามีคนนะฮะยิงเข้าไปดิมาดิครับมาดินะครับนี่ก็เป็นวิธีแก้ไขวิธีหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่มือสั่นเวลาเจอคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสั่นนะครับเล่นบ่อยๆเดี๋ยวไม่สั่นมันจะเลิกสั่นไปเองอ่ะมันก็ไม่กลัวมันไม่ต้องกลัวใครแล้วบวกแม่งอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่กลัวใครเลยนะ คือทุกวันนี้ผมเจอชื่อใครอะรู้ว่าเขาเก่งแต่ผมไม่กลัวนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเก่งนะแต่ว่ากลัวไปเท่านั้นแหละคือเราแอบไปหลังเกมเราก็ไปเจอเขาอยู่ดีเราก็ตายนะครับสู้เราไปบวกกับเขาเลยดีกว่านะฮะอะไรเงี้ยเจอแคนดังๆแล้วผมบวกหมดอะผมไม่หนีหรอก <laughs> ถ้าเห็น FDROF หนีนี่ไม่ใช่แล้วนะครับ FDROF บวกอย่างเดียวนอกจากแบบบวกแล้วถอยอย่างเงี้ยแบบว่าไม่มีของไม่มีอะไรหรือว่าเราแพ้อย่างเงี้ยแล้วพอหนีได้ก็หนีนะครับ
เปลี่ยน
แต่ว่าถ้าแบบอุ้ยแม่งเอ้ยเห็นแคนนั้นยิงกันอยู่แล้วเลี้ยวหนีอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วนะมัน ยิงอย่างเดียวบวกอย่างเดียวนะไม่ต้องกลัวนะมันเกมมันตายเกิดใหม่ได้เล่นใหม่ได้นะครับมันอย่างเดียวไว้พอนะครับโอเคข้างหน้ามีตัว พูดมากชิบหายแล้วพูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเรียบร้อยไปดิเฮ้ยมีหายตัวอยู่ข้างหลัง นะฮะ
โอเค
โอเค
เขาไปเก็บของ
ตอนนี้ก็ฆ่าไปเยอะมากแล้วนะ10 กว่าตัวแล้วนะครับ ไอ้นี่มันวิ่งไปไหนของมันเนี่ยมันหายตัวมันก็วิ่งไปเลย
ข้างบนมีคนลง
เดี๋ยวผมนั่นไงเจอแล้วผมได้ยินเสียงนะฮะ เฮ้ยหลบหลังหินหลังหินต้องเจอระเบิด ระเบิดนี่ฮะปาระเบิดเฮ้ยเอาบอมยิงหน้ามาเลยนี่ไงตายไปดี เจอระเบิดปะ
ตัวเห็น
เดี๋ยวผมลงไปเก็บของเขาก่อนแล้วกันนะฮะ เรียบร้อยไปดีนะฮะเรียบร้อยไปดี
บ้านโน้นทางเข้า
มาสิแจ๊ะมาสิจ๊ะ แหม มาเอาบอมยิงใส่พี่โอ้โหไม่ใช่บอมอันนี้ไม่ใช่บอมด้วยอันนี้เป็นล็อกฮอนะฮะโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่านะครับ ลุยโลด
เอ้ยไม่ใช่ทางเข้า
โอเคฮะ ก็ใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามได้นะครับผมไม่ได้เก่งเลยผมเป็นคนโคตรกากคนหนึ่งครับแต่ก็พอแนะนำได้ก็เหมือนมีความรู้สักนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ มีความรู้แบบเรื่องทฤษฎีแต่ไม่มีความรู้ด้านปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ย นะฮะโอเคปาไปดิ ผมเห็นนะครับตรงนั้นหลังหินยังไงเรียบร้อยไปแล้วโอ้โหแม่นจริงๆระเบิด นะครับบางทีผมก็รู้นะว่าเล่นยังไงหลบตรงไหนแต่ว่า ผมเล่นจริงๆเล่นเองไม่ค่อยได้หรอกฮะ <laughs> แต่ก็พอไปอยู่ไปดูพี่ๆมา เพื่อนๆมาอะไรอย่างเงี้ยเขาเก่งๆกันทั้งนั้นผมก็เก็บมาเป็นความรู้นะฮะก็สามารถเผยแพร่ได้นะ <laughs> ไม่ได้เป็นความลับอะไรนะเพราะมันอยู่ที่ฝีมือรู้ไปก็เท่านั้นเหมือนของแต่งปืนอ่ะคุณรู้ไปก็ คุณเล่นเหมือนของแชมป์โลกสมมุตินะ แต่ว่าคุณเล่นไม่ได้เก่งเท่าเขาเงี้ย ก็เปล่าประโยชน์จริงไหมอะไรอย่างงี้นะครับ ก็เล่นๆไปข้างหน้ามีตัวยิงเข้าไปดิ ยิงเข้าไปเด้ข้างหลัง ยังไงล่ะ มาดิ มาดิ นั่นแหละครับ ใครอยากรู้อะไรผมบอกได้หมดเลยนะ เพราะว่ามันก็อยู่ที่ฝีมือคนนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะกักเพื่อจะไม่ให้ทุกคนเก่งขึ้นนะ ถ้าทางไหนที่ทำให้เพื่อนๆเก่งขึ้นได้เนี่ยผมอยากจะบอกให้ทั้งหมดเลยนะครับ ลองคอมเมนต์มาอยากรู้อะไรอยากถามอะไรนะครับ ลองถามมาได้เลยนะครับผมรู้อะไรผมก็จะบอกให้ทั้งหมดเลยจะได้เก่งไว้ด้วยกันนะฮะเกม Call of Duty Mobile จะได้มีแต่คนเก่งๆนะผมชอบนะ <laughs> โอเค ตอนนี้ฆ่าไป 21 คนแล้วนะครับ ข้างหน้า คนสุดท้าย เหลือคนสุดท้ายเอาระเบิดไปกินหน่อยปะเอาระเบิดไปกินหวานๆเลยไปเอาชิมสักหน่อย ชิมสักหน่อยอ้าวไม่ได้อยู่หลังต้นไม้หรอกเหรออ้าวซ้ายมือนะครับ โอเค นี่ไง โอ้โห เรียบร้อยเพื่อนเราเก็บไปได้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ใครอยากรู้อะไรอยากถามอะไร ลองคอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปได้นะ ผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมกดหัวใจทุกคอมเมนต์นะ ก็ประมาณนี้นะฮะ อยากให้ทุกคนเก่งไปด้วยกัน นะครับผมก็สำหรับปืนนอก meta ก็รอไปแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้แล้วกันนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะฮะ